ทิ้งก่อน โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมนะครับ FG Fluke Cat Gaming นะฮะ คือเมื่อกี้มีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว อาหารก็เต็มแล้ว อุ๊ย อ๋อใช่ ผมไปฆ่าไอ้นี่มาด้วยนะครับ ก็อยู่ใน part ที่ อุ๊ย เรือ อยู่ใน part ที่ part เท่าไหร่วะ part ที่2ใช่ไหมเพิ่ง cast ไป โชว์โง่แกมึงไอ้ฟุก โอเค เรามาอยู่ใน part ที่2นะครับ ในซีรีส์ Stranded นะฮะ เจอของดีแก นี่ ไปหามาได้เฉย โอ้วีด ขนแกะ ทอง2มันให้เอาทองมาทำอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วงั้นจะเข้าไปยังไงอ่ะ เข้าไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ชุบ เรือ ขอละกัน เย่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่าให้คราฟเรือ โอเค เราจะไม่ขี้โกงนะครับ ตรงนี้ล็อก แผ่นเสียง แผ่นเสียง ตรงนี้มันล็อก ล็อก ล็อกต้องวัก ไม่ใช่ อันนั้นมันล็อกแบบเพลง ตรงนั้นมันล็อก เราไปยังไงอ่ะ จะไปยังไงอ่ะ เราจะไปยังไงอ่ะ มันล็อกอ่ะ โอเค มันจะมีอะไรไหมแถวเนี้ย ขอปรับแบบ อุ๊ย กดผิด ขอโทษนะท่านผู้ชม กดผิด กดผิด โอเค เดี๋ยวขอดูแป๊บ กระตุกเลย แบบโคตรกระตุก นาฬิกาปลุกไปแกะ บ้านผมมันโรคจิตนะฮะ มันปลุกตอนเช้าก็ไม่ปลุกนะฮะ แต่มันเสือกปลุกตอนเย็นๆนะครับ ไม่รู้จะปลุกทำไม เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับ โอเคครับ เดินไปปิดมาแล้วนะฮะ เหมือนเดิมดีกว่า โอเค โอเคครับ มันจะมีอีกเกาะหนึ่งไม่ใช่หรือ วิเหล็ก เจอเหล็ก เอ้ย เสียงดีเลยแป๊บนึง ความรู้สึกว่ามันแหลก แบบกระตุกโคตรๆ อุ๊ย ไม่ไม่ไม่เพื่อน ไม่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  นั่นแหละ นะครับ โอเคทำโต๊ะครับเพิ่มเลยแล้วกัน ไม่มีไม้ ไอชิบหาย โอเคเดี๋ยวเอาไม้มาก่อน เอาไม้มา โอเค ปิดปุ๊บ มาครับ ครับ ครับนี่เอานี่ เอานี่มา เอานี่ปุ๊บ แล้วก็ ทำดาบป้องกันตัวไว้นะฮะ ไม่มานี่นะเอ้านี่ไงของเราโอ้ใช้เวลาครับ2อันไว้ ป้องกันไว้ก่อน โอเค นี่โอเคนี่โอเคนี่ใช้ได้ เหล็ก มันจะมีของอุ้ยฟินนี่ไง โอเคเขาบอกว่าให้เราทำกองไฟไปด้วยนะฮะเพราะว่าเราหนาวไงตอนคืน แล้วจะเป็นเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ที่เรา เป็นอะไร ได้แล้วอันหนึ่ง เดี๋ยว ไอชิบหาย ไปไหน มา silverfish ไม่ drop อะไรเลยแย่มาก เฮ้ยกระตุก มันกระตุกอะไรอ่ะ กระตุกไอ้ไร หาแถวนี้ดีกว่า จะมืดแยะ โหแป๊บเดียวเองไรอ่ะ อย่าพึ่งดิ เราได้ redstone มาด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไร ไม่ไปฆ่ามันมาได้กว่าจะฆ่าได้นี่ตายไม่รู้กี่รอบ นะครับ ของแม่งฆ่าโคตรยากเลย โอเคเดี๋ยวเราเอานี้ไปเยอะๆเลย ตามจริงตรงนี้ <laughs> ผมเข้าใจผิดว่ามันเป็น ค้างผมเข้าใจผิดว่ามันเป็น อะไรอะที่เขาอยู่กลางน้ำอะเขาเรียกอะไรนะ ช่างมันเถอะแต่ที่จริงมันคือเรือนะครับข้างล่าง แล้วมันก็มีไอ้โง่ๆตัวนั้นอยู่ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าให้เอาทองมาทำไม ให้เอาทองมาทำอะไรเขาบอกว่าให้หาแผ่นเสียงซึ่งเราได้แล้ว นะครับเราได้แล้วแผ่นเสียง เสียงมันมาอีกแล้ว เสียงมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่เป็นแบบเมื่อก่อนแล้วนะฮะ เราจะรีบไป ทิ้งรีบไปเลยเราจะรีบไปให้เร็วที่สุด ให้เร็วเร็วที่สุด เร็วอีกฟุกจุลชนเฟรมไคเซอร์อ๋ออันนั้นใกล้โตแล้ว เดี๋ยวคืนนี้หนาวอีกไอ้ฟุกเร็ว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  เดี๋ยวก็เป็นแบบเมื่อคืนอีกหรอก ถามว่าแก้ยังไง คือมันอยู่ดีๆมันก็หายเองนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราหนาว แบบนั้นแหละ เร็วสิเร็ว วิ่งไม่ได้อีกไอชิเป๋ง ไก่ตัวยังวะ เดี๋ยวไม่มีไก่สืบพันธุ์ ขึ้นก่อน วิ่งไม่ได้แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว เผาเหล็กเร็วสิเร็วสิเร็วสิเร็ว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  มาสิ wheat เอามาทำซุปเหรอ เอ๊ะ wheat เอามาทำอะไรฮะไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆอันนี้งง โอเคเดี๋ยวเราขุดข้างล่างก่อน ทำ นี่ไว้ เอาแบบว่าเผื่อเราหนาวไง จุดไฟแต่แล้วทำไมไฟมันค้าง แป๊บนะฮะ โอ้วิ่งไม่ได้อีก มันไม่มีซอมบี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยอะจริงๆอะ อยากตัดต้นไม้แล้ว แต่ตอนนี้หิวมากอยากจะกินไก่แต่เก็บไว้ ทำอะไรไม่ได้ มีดินไหมยังไม่มี ขุดข้างๆเลยอ่ะ โอเคขุดไป ขุดเอาทรายไปด้วยอ่ะ ไปนะ ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าเกาะเราก็มีกาเวลนี่หว่า จะโง่ไปไหนไกล มันไม่มีเรืออีกแล้วเหรอขอเรืออีกดิ เผื่อจะได้เจอของดี วาง โอเค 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 แต่แค่หนึ่งอันหนึ่งอัน อ้าวหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไง ข้าวใกล้โตแล้ว เราจะมีข้าวกินกันแล้วเพื่อน เราจะมีข้าวกินแล้ว เราจะมีข้าวกินแล้วแต่ตอนนี้หิวมาก มาสักตัวก็เอาวะ ขอให้มัน drop เถอะไม่ใช่ drop ขอให้มันเกิด ปวดหัวเลย นะฮะ จะ drop ก็ไม่ drop ไม่จะถูกแล้ว มันจะหนาวอีกปะวะ เสียวเนี่ย เสียวหนาวอีก โอเคเดี๋ยวเราเอานี่วาง เผื่อมีอะไรจะได้จุดปุ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ สงสัยอันนี้ โกโก้มันเอามาทำอะไรถึงจะได้อะไรบ้างวะ โอเคไม่ได้ใช่ไหม อย่างเงี้ยได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันต้องใช้ต้นอะไรใช้ต้น jungle อย่างเดียวเหรอ ไอโคแล้วชิบหายแล้วมึง ไอโค ร้านเฟียคูอ๋อฉันไม่หนาวแล้ว ฉันรู้สึกดีมาก อ๋อถ้าเราจุดไฟแล้วยิงข้างๆอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อเข้าใจแล้วโอเคครับ โอเคฮะขอบคุณมากครับ กระตุกอะไรอีกอะ โอ้โหเย็นมากเอ้ยหนาวเอ้ยร้อนมาก ขอเก็บของแป๊บนะฮะของที่เราหาไม่ได้ต้องเก็บ นี่ เก็บอันนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยอันนี้มันก็หนาวเกินไปเอ้ยอันนี้มันก็ร้อนเกินไป นะฮะมันชิดกายมาก โตซี่ โอเค มีไฟแช็กแล้วรู้สึกดี คือตอนนี้หิวมากเลย ไก่ก็โตช้าอาหารก็แทบจะไม่มีเหลือแล้ว เอาไงดีอะ เบ็ดตกปลาเหรอ เบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลาทำอะไรดีอะเบ็ดตกปลา อันนี้อะไรอะทรายขุดไปเถอะ โอเค แต่ผมจะแก้ไขบ้านละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะไปตัดไม้แล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปเลย นะครับ โอเคเอานี่มาอันนี้วางปึ๊บ ปึ๊บโอเค อ๋อไฟนี้มันอยู่ infinity เลยปะหรือยังไง ถ้าอยู่ infinity ก็ดีดิ ดีมากด้วย เราเคลียร์แถวๆบ้านเราก่อน เคลียร์พื้นที่นะฮะเอาไปสร้างบ้าน โอเค ต้องอ้าวโอเค หายไปก็ ไม่ว่าอะไรกัน ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันเบาหรือเปล่านะ ไบแสงเอาเต็ม มิวสิกขอเต็มเลยกัน เอาแยะ เป็นอีกแล้วอ่ะเพื่อน มันเป็นอีกแล้ว ไม่เอา มันเป็นอีกแล้วอ่ะ ถ้าเราหิวมากๆเราจะเป็นเหรอ อันนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเรา ใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่ เฮ้ย หิวน้ำเปล่าวะ หิวน้ำเปล่า ใครจะไปรู้ใช่ไหม อาจจะหิวน้ำก็ได้ กระตุกแยะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอแก้เดี๋ยว part หน้าค่อยแก้ เราอาจจะหิวน้ำไง ใช่ไหมหิวน้ำใช่ แดกน้ำทะเลได้ปะวะ ผมว่าเราน่าจะหิวน้ำแหละเพราะว่าภารกิจเขาบอกว่าให้ครับ ขวดน้ำขวดแก้วอีกแก้วนึงอีกแก้วเอ้ยอีกอันนึง เดี๋ยวทำมันนี่2อันเลยดีกว่าฟอนเนน โอเค ทำฟอนเนน2อันนะโอเคครบ3ละ วางเหมือนถังนะก็จะได้แก้วน้ำมา ว้าว หายปะเอ้ย หายปะ เฮ้ยจริงว่ะเออใช่ คือเราหิวน้ำใช่ไหมเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคโอเคโอเค คือความรู้สึกแบบว่าเราหิวน้ำอ๋ออะไรแบบนี้ใช่ไหม โอเคครับเข้าใจแล้ว หาวิธีแก้ได้แล้วนะฮะ แต่ที่บอกว่ามันหายไปเองนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันหายไปเองได้ไง อยู่ดีก็หายเอง เฮ้ยดอกว่ะ ได้ไก่2ตัวแล้ว3ตัวแล้วคูหนาว เป็นไง หายหนาวเลย หิวอ่ะ หิวมากๆแล้ว <laughs> เมื่อไหร่มันจะโตเนี่ย มันน่าจะหิวน้ำนี่เองโอเคใกล้เช้าแล้วเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นะครับ คืออาหารแม่งหาโคตรยากนะครับ หายากเชี่ย การที่เราหาอาหารยากเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะฮะ กระตุกอีกแล้ว ไม่รู้กระตุกเพราะอะไร หรือว่าผมไปปรับอะไรมาเมื่อกี้เลยกระตุกมั้งนะฮะเอาแต่ใช่ ใกล้เช้าแล้วเดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปเอาเตียงของเรานะฮะ จะไปฆ่าไอ้หมอนั่น แล้วก็การเล่น Minecraft เนี่ย มันมีวิธีอยู่ว่าถ้าคุณหิวเนี่ย ซึ่งเป็นวิธีที่คนใช้เยอะมากนะครับวิธีนี้ได้ผลจริงนะฮะ ก็คือการ ไอคู อู้ โอเค ไอคูอีกแล้ว รู้สึกดีใช่ การที่เรา ทำอะไรที่มันแบบ ไม่ใช่ทำอะไรที่มันแบบสิ ทำไมเราชอบพูดผิดๆถูกๆ เอ้ย ไม่มีไม้เหรอ อ้าว นี่ฮะวิธีนี้ฮะซึ่งมันเป็นวิธีที่ได้ผลมากที่สุด แล้วเขาก็ใช้เยอะกันมากนะฮะก็คือการโดดลงน้ำแล้วก็ทำการฆ่าตัวตายนะครับผม <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักนะครับถ้าใครเล่น โอเค แถวนี้ไม่มีเรือนะครับ ไม่มีอะไรเลย ตรงนั้นมีเรือตรงไอ้นั่นเราก็มีเรือ ตายสิตายตาย ฝากลูกเมียข้าด้วย แน่นี่ไงเรากลับมาที่นี่แล้ว ขุดไปเลยเราจะต้องขี้โกงฮะ ไม่ขี้โกงมันอยู่ไม่ได้ครับมันมีให้เราเราก็ต้องใช้ให้เรียบเราก็ต้องใช้ให้ถูกต้อง ตรงนั้นมีเรือใช่ไหมโอเค ไปสิไปเร็ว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 สิเร็ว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  ไปเร็วเร็วไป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 เร็ว เร็วเลยเร็วเลยเร็ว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 มันจะมาปะวะไม่มาโอเคเรารอด ไปต่อ ไปต่อไปฟุก ไปต่อไปแหมเรารอดอาหารเต็มนะครับ นี่แหละสูตรนี้ที่เขาใช้กันเยอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านของเราก่อน บ้าน เห็นแล้วปวดหัวเลยอะ เราได้มา3อันโอเคเอาของเราคืนมา เอาอุปกรณ์เราคืนมาด้วย พกไฟแช็กพกน้ำไว้โอเคไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้ฮะ ทำการตัดไม้ โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ สร้างบ้านบนต้นไม้ไหม น่าลองนะฮะเนี่ยต้นไม้พวกเนี้ยน่าจะสร้างได้ โอเค ต่อแล้วก็ขึ้นใหม่ โอเคต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้มีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นต่อเมื่อกี้มีปัญหา อะไรนิดหน่อยโอ้ต้นไม้โต เยี่ยม ได้มา2อันปลูกโอเค มา ได้เวลาถอนรากถอนโคน ปึ๊บ โอเคอุ้ย อะไรวะ ฝนตก ฝนมันตก ฝนมันตกอะ โอเคเดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวเราอันนี้กัน เดี๋ยวนะในเกมมันไม่มีกระจกแต่เราจะทำกระจก โอเคฮะเดี๋ยวเรามาต่อเติมบ้านกันดีกว่า นะครับ ก็ ทำอะไรเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว ทุกอย่างโอเค โอเคหมด นะครับเราพอที่จะรู้เทคนิคอะไรต่างๆในเกมนี้แล้ว ต่อไปก็คง ไม่มีอะไรที่จะ คงจะไม่มีอะไรที่จะน่าสงสัยแล้วล่ะ นะครับ มีแต่เรื่องอาหารนะฮะตอนนี้ยังขาดแคลนอยู่ นะครับผมโอเคดอกไข่ไข่มาก่อนเดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว ปึ๊บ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 หล่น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  โอเคไม่ดอก คิดจะขึ้นเหรอไม่มีทาง ไหนๆก็ไก่โตแล้ว ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราขอไปหาเอ๊ะเดี๋ยว ทำไมข้าวไม่โตสักทีวะ นะมันอะไรที่แบบว่างงมาก เมื่อไหร่มันจะโตก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะทำ ไก่เนี่ยให้เยอะๆไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะกินกัน อิ่มหนำสำราญ ไหนก็มาละทุบแม่งให้หมดเอาซีดมาให้หมดเอามา เอามา ได้มา3อันโอเคเดี๋ยวให้ไก่2เก็บไว้1ไป ไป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  ไม่สำคัญเราไม่เก็บไม่สำคัญเราไม่เก็บไม่สำคัญเราไม่เก็บ เสร็จยัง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 โอเค ขึ้นแป๊บ โอเค เริ่มหิวอีกแล้ว น่าเบื่อมาก หิวง่าย โอเคเดี๋ยวเรา ยังไงเดีย ตรงนี้แม่งเลยอะ ถามว่าจะขยายบ้านไหมไม่อะเอาอย่างเงี้ยแหละนะครับเดี๋ยวดีอยู่เงี้ยแหละ ตัดไม่ได้ตัดขุดไป นี่ก็โอเค เมาส์แบบกดแบบ double เมาส์ไม่ดี โอเค ไหนๆแล้วก็ได้เตียงแล้วนะฮะขอครับเตียงเลยแล้วกัน โอเคครับเตียงเย้ได้เตียงแล้ว เป็นอะไรที่น่าดีใจมาก โอเคเดี๋ยวเราเอาไปตัดไม้แป๊บ ประตู โอเค เสียงจะหายไปบางช่วงนะครับเสียงเกมเนี่ย วิ่งไม่ได้แก โอเค โอเค พูดโอเคหลายรอบแล้ว โอเคนะ ระวังตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค นะโอเคอีกแล้ว เป็นไร อ๋อตอนนี้เราก็มีของเก็บแล้ว ส่วนเตียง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 เรื่องของเตียงเอาไว้ไหนเตียง เราจะนอนแบบ hardcore นะครับ โดยการที่แบบว่าจุ่มดินแล้วแม่งนอนลงไปเลยโอเคนะบ้านน่าอยู่ก็ต้องนี้แหละ จะเป็นบ้านแสนสุขของเราเดี๋ยวค่อยต่อเติมบ้าน part หน้านะครับ เดี๋ยว part นี้เนี่ย ขอลาไปก่อนดีกว่า นะครับไว้เจอกัน part หน้าฮะบ๊ายบายครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปอาจจะ สั้นๆไปก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวว่างๆจริงเนี่ยจะทำมายาวๆเลย20 กว่านาทีครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย